สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายอับดุลอาซีร หลีกันชะ พนักงานราชการโรงเรียนบ้านหัวถนน อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา วันนี้จะมาพูดถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เรื่องการนำสื่อ YouTube ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และทำการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เป็นหลัก และโรงเรียนบ้านหัวถนนได้จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียน โดยให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ และก็ฝึกทำรายงานเอง ได้ลงมือปฏิบัติจริง เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ การนำสื่อ YouTube ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มเป้าหมาย ครูทุกคนและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ประโยชน์ที่ได้รับ กระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้มีวิธีการสร้างแรงจูงใจให้นักเรียน จากการนำสื่อ YouTube ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จากการนำสื่อ YouTube ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งเป็นการออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้กิจกรรมมีความน่าสนใจ กระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ มีวิธีการสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนสนใจในการเรียน และสามารถปฏิบัติได้จริง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะต่างๆ เข้าถึงบทเรียน และเข้าใจบทเรียนได้ง่าย นักเรียนสามารถสร้างความรู้ได้จากการเรียนรู้ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในรายวิชาภาษาไทย อีกทั้งนักเรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ผลงานนักเรียนจากการทำกิจกรรมในวันนี้ สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โปรแกรม Microsoft Word นำมาจัดทำแผนการสอนต่างๆ ในรายวิชาที่สอน และออกแบบใบงานช่วยพิมพ์งานหรือเอกสารเกี่ยวกับงานธุรการชั้นเรียน โปรแกรม Microsoft PowerPoint นำมาจัดการเรียนการสอนโดยออกแบบเนื้อหาการเรียนรู้ มีการนำคลิปวิดีโอจาก YouTube มาสอดแทรกเพื่อความสะดวกในต่อการค้นหา โปรแกรม Canva ใช้ออกแบบใบความรู้ ออกแบบปกแฟ้มสะสมผลงาน หรือออกแบบปกแฟ้มสะสมรูปภาพกิจกรรมต่างๆ สารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน YouTube นำมาปรับใช้โดยการค้นหาเกม หรือสื่อการสอนต่างๆ เพื่อเสริมความรู้ในชั่วโมงเรียน ตัวอย่างเช่น เกมตอบคำถามภาษาไทย สำนวนสุภาษิตไทย และอื่นๆ โดยให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ตามกระบวนการที่ได้เรียนมาจากวิชานั้นๆ การใช้สื่อ Facebook เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากสิ่งใหม่ๆรอบตัวของนักเรียน การนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการจัดรูปแบบการเรียนการสอน ทำให้มีความสะดวกสบาย และสามารถค้นหาเนื้อหาต่างๆจาก Google ไม่ว่าจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ ใบความรู้ หรือสื่อจาก YouTube เกมต่างๆ เพื่อนำมาสอนนักเรียน ข้าพเจ้านายอับดุลอาซีร หลีกันชะ พนักงานราชการโรงเรียนบ้านหัวถนน ขอขอบคุณครับ